ทำความรู้จักหมออั้ม อิราวัต หลายคนอยากรู้จักหลังมีประเด็นกับพระเอกหนุ่มอาร์ต พศุตม์ หมออั้ม อิราวัต อารีกิจ จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เคยดำรงตำแหน่งประธานนิสิตแพทย์จุฬา เป็นนักร้องนำวงดนตรีแพทยศาสตร์บัณฑิตจุฬา ได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นจาก CU Singing Contest ปี 2542 หมออั้มคืออดีตนายแพทย์ดีกรีผู้อำนวยการโรงพยาบาล ก่อนออกจากระบบราชการมาเดินในวงการบันเทิง เป็นนักร้อง มีอัลบั้มเป็นของตัวเอง และเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองและสังคม งานด้านวงการบันเทิงในปี 2548 หมออั้มได้เซ็นสัญญากับค่ายอบอริจินในเครือ RS เปิดตัวอัลบั้มแรกชื่อ อั้ม อิราวัต ซึ่งมีเพลงเปิดตัวคือน้ำตามหาสมุทร แนวดนตรีเป็นป๊อปฟังสบายที่สะท้อนมุมมองชีวิตของผู้ชาย ด้านครอบครัว หมออั้มแต่งงานแล้ว และภรรยาเป็นคุณหมอเช่นเดียวกัน ทั้งคู่มีทายาทด้วยกัน2คน หมออั้มมักแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว ทั้งเรื่องการเมือง สังคม และบันเทิง จนกลายเป็นประเด็นข่าวในบางครั้ง และล่าสุดกับอาร์ต พศุตม์ที่กำลังมีประเด็นร้อนแรง กรณีโพสต์ถึงพระเอกกล้ามโต ทำเอาโซเชียลร้อนระอุในตอนนี้ ส่วนเรื่องจะจบยังไงนั้น เราต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับ